สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหญิงเล็กฟอร์ดกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เล็กจะพามาดูรุ่นเอเวอเรสต์ตัวเทนกันนั่นเองนะคะ อยู่ทางด้านหลังเล็กนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเราเสริมหล่ออะไรกันบ้างให้ลูกค้านะคะ รุ่น Everest Trend ตัวนี้เป็นสีส้มสวยๆคันนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 1,366,000 บาทนะคะ แต่งอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าเราก็จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าตัวหนังสือ FORD แบบนี้เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ อันนี้ก็ทำเป็นสีส้มตัดดำก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง เพิ่มตัวหนังสือคำว่าเอเวอเรสต์ตรงฝากระโปรงให้ด้วยนะคะ ขยับมาในส่วนของด้านล่างค่ะ ด้านล่างอันนี้จะเป็น ชุด Victor นั่นเองนะคะ ชุด Victor จะเป็นชุดครอบด้านหน้าทั้งชุดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าก็จะใส่เป็นครอบไฟหน้าให้ค่ะ ตัวนี้แค่นี้เราก็ เสริมหล่อให้เขาได้แล้วนะคะ ขยับมาในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้เป็นคิ้วล้อสีดำด้านนะคะ ปกติรุ่นเอเวอเรสต์คิ้วล้อจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้เราใส่เป็นสีดำด้านให้นะคะ ขยับมาค่ะ ในส่วนของแม็กค่ะ แม็กตัวนี้เราเปลี่ยนให้นะคะ เป็นแม็กขนาด 20 นิ้วนะคะ ยางก็จะเป็นขนาดยางอยู่ที่ 275/55 R20 นะคะ แม็กก็จะเป็นแม็กของ lenso ค่ะ ยางก็จะเป็นยางของโอตานิค่ะ เอ้ย โทษนะคะ เป็นยางของโตโยค่ะ ตัวนี้เดิมๆนะคะ ไม่ได้มีการยกขึ้นนะคะ ขยับมาในส่วนของด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างก็จะใส่เป็นลายสติกเกอร์สวยๆให้นะคะ ลายสติกเกอร์นี้ลูกค้าเลือกลายเองนะคะ เรียบๆแต่ก็ดูดีดูหล่อขึ้นนะคะ ขยับมาในส่วนของเบ้ารองมือค่ะ เบ้ารองมือเราก็ใส่เบ้ารองมือกันรอยให้นะคะ ขยับมาในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายเริ่มจากไฟกันเลยค่ะ ไฟอันนี้เราใส่เป็นครอบไฟท้ายให้นะคะ เสริมหล่อเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะ ในส่วนของกันชนค่ะ กันชนด้านล่างนะคะ ก็จะใส่เป็นชุด Victor นะคะ เป็นตัวครอบชุด Victor ตัวนี้เราไม่ได้ถอดชิ้นส่วนชิ้นใดของตัวรถออกไปเลยนะคะ เราแค่ใส่ครอบเข้าไปนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้แต่งหล่อๆค่ะ ขยับมาในส่วนของ ด้านในส่วนของฝาถังน้ำมันค่ะ ฝาถังน้ำมันเราก็ใส่เป็นครอบฝาถังน้ำมันสวยๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้ให้นะคะ นี่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะคันนี้เตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วนะคะ เป็น FC ที่มาจากกาญจนบุรีนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็รอลูกค้ามารับรถกันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะก็ทักมาสอบถามเล็กได้นะคะ ที่เบอร์ 095-165-6624 นะคะ หรือไม่ก็ทักมาทางช่อง YouTube ฟอร์ดหญิงเล็กฟอร์ดได้นะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตามให้เล็กด้วยนะคะสำหรับวันนี้เล็กขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันดูนะคะ ว่าเล็กจะพาไปดูรถรุ่นไหนแต่งหล่อๆอะไรกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ